เกลียดเพลงนี้กูไม่ชอบ
ผมไม่ได้ร้องเพลงบ้าบอ
เธอจะยินยินฟังฉันจักหน่อยมันดี
น่ะพี่ก็ร้องเห็นไหม
ลองฮี
พี่พี่ต้องใจเย็นนะถ้าเราจะเล่นด้วยกัน
เป็น ก็มาดิสัตว์ไม่ไหวแล้วนายเวน
พี่อ่านชื่อผมให้ฟังก่อนทีหนึ่งแล้วผมจะเข้าไปเลย
ไอยูวีเด
ไม่ใช่แบบเวอร์ชั่นเก่าที่พี่อ่านตอนแรก
เข้าโวต
ไม่ใช่กิว <laughs> ชื่อในเกมดีขอร้องได้ปะ
ไอ ยู วี ดี ไอ ยู วี ที อะไรก็ไม่รู้อ่านอ่านไม่ถูก
พี่สุดยอดมากผมนับถือเลยพี่เข้ามาเถอะผมเชิญพี่ไปละ
แล้วแล้วแล้วเป็นคุ
ผมเชิญพี่มาแล้ว
ก็รับเลวเว้ยก็กดดีเฮ้ยเสียเวลาจัด
พี่ผมอยากเล่นเกมผีอ่ะ
เกมอะไร
ดีเวอร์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 
เอา ผมสวีท เออกูไม่เล่นแล้วไป
Match
Home Home Sweet Home เป้าเนาะ
ผมไม่เอาเกมอะไรไม่รู้จักไม่รู้ไม่เล่นปิดไม่ปิดไมค์เหรอ
อืม
พี่ปิดไมค์ทำไม
ไม่ในที่พี่พูดใน Discord
พี่
ที่พูดในคิดคอร์ด
พี่ในคิริคอร์ดคืออะไรพี่
แล้วเป็นควยเลย เอาเฮ้ยใครไม่กดวะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นใจ
กูด่านนี้จิ๊บพี่เล่นพี่ยนชินแล้ว
ด่านนี้ด่านอะไร
เก็บห้าให้ดู
เกี่ยวอะไรกับด่านวะ พี่ร้องเพลงนั้นเป็นปะไอ้ที่มันร้องแบบ
ไม่เป็น ไม่เป็น ไหนไหนโอ๊ตไปไหนพี่ไปด้วยโอ๊ตไปไหนโอ๊ต
ผมผมไป <coughs> ผมไปบี เขาไม่ เขาไม่เดินกัน ไปเดินอุ้ย
A fine death.
Need healing.
ชี้
พี่ดูหลังให้นะน้อง
Reloading.
ๆเออหัวแตก ข้างหลังข้างหลังอุโมงค์
One enemy remaining.
อยู่ในอุโมงค์ข้างบนน่ะ
Okay.
สวยน้องสวยสวยครับน้อง กูแตกเลยฮัลโหล ไอ ไอ้ลูกไฟนี่มันใช้ยังไงวะ
กด
ลืมแล้ว
ปาใส่เพื่อนนะพี่มันจะเป็นการ push up แบบว่า ทำให้ทุกคนวิ่งเร็วขึ้น
กูก็ไม่ได้โง่นะ กูก็อ่านเป็นนะกูแค่เราถามเหมือนกันแหละ
Enemy spotted B.
Reloading.
อุ้ยโอ้นี่แหละ boost up เลยพี่
ก็ตายไปก็ตายไป
เอ้ยโอ้โห
พี่มีดสวยอะเติมกี่บาทอะ
เติมมันมีโปรโมชั่นอะเติมสิบบาทมันจะให้มีสิบแท่ง
โอ้ยสัตว์เก็บขาดทุนไปอ่ะ
สิบแท่ง เรียกเป็นไอติมเลยสิบแท่ง
กด สิบเล่มเลยเฮียมีด
ผมได้ปืน ฟรีแล้ว
Spike down A.
อ้าวจะช่วยบอกอ้าว โอ้ยเขาเขียน sorry ได้เท่มากเลยพี่ sorry อ่ะ
Need healing. Enemy spotted B. Need healing. Need healing.
คุยกับพวกมึงนะ
Spike down B.
อ้าวอะไรของผมวะ อะไรของ ผมวะ
Enemy kill.
พี่กำลังไปช่วยแล้ว
อะไรพี่
One enemy remaining.
อยู่ไหนวะอีกตัวนึง ได้เห็นแล้ว โอ้โหแม่พี่ฆ่าทุกตัวเลยเนาะโอ้โดนลาดเฉยเลยโอ้โดนลาดโดนลาดโดนลาดก็โดนลาด
Who said this
เห็นตัวแล้ว
fun?
โดนลาดแล้วครับน้องๆกูยังใช้ skill ไม่เป็นเลย skill ตัวเองอยากโดนเพื่อนนั่นนะประเด็น มึงอยากโดนป่ะนี่อยากโดนป่ะนี่อยากโดนเหรอ
พี่ปาใส่เพื่อนนี่มันมันดีนะเพื่อนแบบว่า เขาจะขอบคุณไง
เพื่อนแบบร้องอ่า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 เอออะไร
พี่ว่าหนีทำไมพี่เขาอยู่ตรงนั้นหมดเลย
ช่วยเพื่อนฝั่งนี้ไงเพื่อนอยู่คนเดียว
พี่มันอยู่ฝั่งนู้นสองตัวเลย
เป็นห่วงเพื่อน เราก็มาวางตรงนี้ไงดันไงไฟอู้เป็นแผล แล้วมันก็จะตามมาแล้วเราก็จะปาไฟดักมัน
Get out of my way! Someone's in defense.
One enemy remaining.
กระโดดยิงว่ะ
อุ้ย โหร้อยยี่สิบเก้า ผิดพี่ไม่เอาเลยเขาลบร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย
Last player standing.
นัดเดียวก็ตายแล้ว อุ้ยจุกเลยอ่ะแบบเขาเขียน sorry อีกแล้วอ่ะเท่จัง sorry
กูแตก โอ้อยู่ฝั่งนู้นเต็มเลย
เอ๊ะไม่มี ไม่มี
เอากูตกใจ เอ้พ่อ เอา อุตส่าห์ไว้ใจโอแล้วโอยิงได้แน่ๆเฮ้ยข้างหลังเพื่อน
Last player standing.
กด
อะไรกูหาเรื่องเปลี่ยนปืนเฉยกูเลยตาย
ผมมาเล่นแล้ว ไม่ล่ะ ไม่ล่ะ
โอ้ถ้าเป็นเล่นทุกซองโอ้ยสัตว์
เล่นไม่ได้เลยไงวะ
เออเล่นไม่ได้
โอ้โหผมได้บูทพี่
ปิดดักเพื่อนเลยล่ะ
Chill out.
Give me those back.
ไม่มี
พ่อ เดินยิงเลยละกัน
One enemy remaining.
ก็หัวแตกไปเลยละกัน
เขาอยู่ไหนวะ
โอ้ยกูแตก ปืนไม่อย่างกาก
ปืนมัน
ปืนกูเลย
I got your back.
ผมผมให้ปืนนี้พี่พี่ชนะแน่นอนดีไหม
อ่ะยังยัง
นั่นไงปืนที่พี่ถืออยู่พี่กดเลขหนึ่งดิ
กูไม่เอา ไปแล้วโดนสแกน
โอเค อุ้ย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 
Spike down B.
ผมรอดได้ไงวะ
Need healing. Need healing.
Can you healing?
Healing. Blocking sight.
โอ้โหพอดีเป๊ะเป็นไงสเต็ปกระโดด เป๊ะปะ
เพื่อนแตก
พี่อย่าแตกนะ
แล้วพี่จะไปนะทางนั้นยังไงวะ
พี่เดินมา
Oh, you should run. Last player standing.
โอ้ไปทางนู้นกันหมดเลย
พี่เขากู้แล้วพี่ พี่เขากู้แล้วพี่ อยู่ข้างบนพี่
น่ากลัวนะตาย คนเหี้ยเลยคนโง่เลยกู เพื่อนมาตอนนี้วะ
พี่เขาคิดสั้นเหรอ ไม่นะไม่นะ
น้องพี่ไวไปวะอ่างแล้วกูอ่างแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยตกใจหมด
พี่ตกใจเหรอ
เออกูโลกในไซส์สีม่วเลยนะ บอกยิงแบบเดธแมทธรรมดา
มีสิพี่อยากเล่นเดนแมทเหรอ
อืมอยากฝึกยิงไง พี่ไม่พอกับโหมดแบบนี้วะมันดูแบบ pro player กันเลย
พี่เป็นคนบอกผมเองว่าพี่จะเล่น
อีกด่านหนึ่งดิ
พี่บอกว่าด่านนี้พี่เซียนมากพี่ช่ำสุด
โอ้ด่านนี้กิ๊บพี่เล่นพี่เล่นจนชินแล้ว ไม่ไม่ไม่พูดเล่น
อะไรของเขาวะ
ใช่
See ya.
One enemy remaining.
Night night. One
Spike planted.
enemy kill.
อยู่กับพี่อยู่กับพี่สวย ไม่มีวะมีตัวมีประตูวาร์ปอ๋อไอไออูดวาร์ปนี่วะ
พี่ต้องรอ
One
Give me those.
โอ้โหไอ้เหี้ยใช้ ulti ฟรีเลย ใครแม่งมันปี
Three.
อยู่ไหนวะอีกตัว
Was that important?
อ้าวเหี้ยอะไรวะน่ะ
One enemy remaining.
สวยว่ะเฮ้ยแม่งเก็บหมดเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ตายเกลีย
Last player standing.
โอ้โหจบเลย พี่เขาอยู่นี่ช่วยผมด้วย
มานี่อยู่นู่นไอ้สัตว์พวกเหี้ย
Last player standing.
โอ้โห อะไรวะเนี่ยมันเอาบอมไปแล้วนะ ไม่รู้วางมาไหน
ไอเอ ผมทำไม่ได้อะ
Blocking sight.
ไม่เป็นไร ใจชิวๆ เดินหาแล้ว
This?
ไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยทัน
My ult is ready.
อะไรวะนี่
จบเลย ทันเฉย เพราะว่ามีพี่อยู่แล้วผมอุ่นใจ
โอ้เกินพูดสะเขินเลย
สวัสดีครับผม NT เอง คือที่มาช้านี่ไม่ได้จะมาแก้ตัวหรือว่าจะอะไรนะครับ แต่ว่าก็รู้สึกผิดจริงๆที่ว่าลงคลิปช้าแบบปล่อยช่องตัวเองร้างไปเจ็ดเดือน ถ้าถามว่าผมสบายดีหรือเปล่าก็ต้องตอบว่า สบายดีมากๆครับ หรือบางคนไม่อยากรู้หรอ <laughs> ที่ผมหายไปนี้ก็มีเหตุผลอยู่นะครับ คือผมไม่ค่อยมีเวลาว่างมาตัดคลิป แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่โรงเรียนผมเปิดเทอมนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาจะทำคลิปจริงๆ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะกลับมาแล้วหรือว่าทำคลิปลงอาจจะลงบ่อยขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้รับประกันว่าจะลงเหมือนเดิมหรือว่าลงบ่อยตลอดนะครับ แล้วก็สัญญาว่าจะกลับมาทำคลิปแล้วนะ จะไม่ยอมหายไปแบบว่ายาวๆเจ็ดเดือนอีกแล้ว ก็คือต้องขอโทษด้วยนะครับจริงๆ เหมือนเดิมครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมก็ช่วยๆกันทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากเวลาที่ผมอัดอยู่ก็ตอนนี้ เกือบเกือบจะหกโมงแล้วก็คือตีห้าครึ่งเสียงผมอาจจะแบบว่าง่วงๆนอนหน่อยเพราะยังไม่ได้นอนเลยแบบว่าลงทุนตัดคลิปนี้ดึกๆเลย จนถึงสว่าง เอาเป็นว่ายังไงดีล่ะอืม งั้นโอเค ผมจะไม่พูดเยอะละสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับฝันดีนะครับ จุ๊บๆ